สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมารีวิวห้องลับในโรงแรมซากุระสคูลซิมูเลเตอร์กันนะคะ หลายๆคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยแป้งเชื่อเลยว่าจะต้องรู้จักกับโรงแรม สิบสี่ ชั้นในเกมซากุระนะคะทุกคน ที่จะเป็นโรงแรมอยู่แถวๆหลังโรงเรียนนะคะ ก็หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าที่หลายๆคนยังไม่รู้นั่นก็คือ มันมีห้องลับด้วยนะคะทุกคน จะเป็นห้องลับที่ไหนกันน่าก็ต้องมาดูในคลิปนี้กันเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวแป้งก็จะว้ามาที่โรงแรมก่อนละกัน ก็จะเป็นโรงแรมที่แป้งพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นโรงแรม ห้า ดาว สี่ ชั้นแบบนี้เนาะทุกคนหรูหรามาก สิบสี่ ชั้นนะ ที่แป้งจำได้ มีลิฟต์ให้ขึ้นด้วยนะ แต่ว่าแป้งจะไม่ได้ใช้ลิฟต์นะ แต่ว่าจะใช้ jetpack ในการบินขึ้นไปนะคะทุกคน ให้เราติด jetpack ขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็บินได้เลยนะ บินมาจนกว่าจะถึงตรงกลางของโรงแรมนะคะทุกคน ตรงกลางของโรงแรมก็คืออันนี้เลย จะเป็นช่องว่างๆที่แบบสามารถนั่งเล่นได้ดูวิวได้นะคะ ให้เราเนี่ยสังเกตตรงหลังคา ให้เราบินพุ่งขึ้นไปนะคะ เห็นไหม ถ้าออกมาก็ขึ้นใหม่ นี่เห็นไหมทุกคนก็จะมีห้องลับนะคะ ที่แบบเหมาะกับใครๆที่อยากจะแบบทำเป็นบั๊กห้องลับในเกมนะคะทุกคน แต่ว่าข้อเสียคือมันยืนไม่ได้นะ แต่ก็มีข้อดีนะคะ ถ้ามันยืนไม่ได้เนี่ย ให้เราสามารถสร้างของได้เนาะ เราก็แค่สร้างฟอร์ขึ้นมานะคะทุกคน ฟอร์แบบที่เป็นปูพื้นเนาะ เป็นแบบพวกกระเบื้องนะคะ ปูเข้าไปแล้วเราก็ยืนเนี่ย เราก็จะสามารถยืนได้เนี่ย ยกตัวอย่างเป็นเตียงนะคะทุกคน เราก็สามารถนอนได้ยืนได้นะ เราก็แบบทำฟอร์ทำสร้างเหมือนแบบสร้างห้องใหม่ขึ้นมาได้เลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าใครทำได้นี่คือแบบสวยมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยแป้งก็จะมารีวิวห้องลับโรงแรมซากุระเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยแป้งขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามให้แป้งในคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย